จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ตัวเองสบายใจ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ พร้อมที่จะโอบกอดตัวเองไว้ และจงรักตัวเองในทุกๆวัน เพราะท้ายที่สุด คนที่จะเข้าใจตัวเราเองมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นตัวของเราเองนี่แหละ รักตัวเองนะ ขอบคุณตัวเองบ้าง ใส่ใจตัวเองให้มากหน่อย อยู่กับตัวเองให้มีความสุขนะ รักตัวเองเป็นก็จะรักคนอื่นเป็นเช่นกัน รักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะ แต่มันคือการที่เข้าใจตัวเอง รู้ว่าอะไรที่เหมาะสม อะไรที่ใช่ อะไรที่สบายใจ และรู้ว่าอะไรที่มันทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น ก็เลือกสิ่งนั้นนะ รู้จักรัก รู้จักเลือก รู้จักเข้าใจ แล้วเราจะรู้จักชีวิตที่มีความสุขและสบายใจ ในแบบที่ใช่ ในแบบที่ใจต้องการ ในแบบที่เป็นตัวเองที่สุด เพราะทุกคนเป็นเอกลักษณ์ เป็นหนึ่งเดียว จึงไม่จำเป็นต้องมีชีวิตเหมือนใคร ไม่ต้องเหนื่อยเกินความจำเป็น เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกวัน